เราควรจะดูนะคะว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยนะคะ ราคาเหมาะสมไหมที่เราจะเข้าลงทุน เคยได้ยินคำนี้ไหมคะเขาบอกว่าของดีแต่แพงอาจจะกลายเป็นของไม่ดีก็ได้ ดังนั้นแม้ของจะดีมากๆเลย แต่ถ้าราคามันแพงเกินไประวังนะคะ เพราะว่าสุดท้ายมันอาจจะทำให้เราซื้อของไม่ดีเข้ามาในพอร์ตได้เช่นกัน คำถามคือแล้วเราจะดูได้ยังไงว่าจะถูกจะแพง มีอัตราส่วนหนึ่งนะคะที่คนในแวดวงการเงินมักจะใช้อันนี้คืออัตราส่วนแบบง่ายที่สุดนะคะคือ พี อี ratio นะคะ อัตราส่วนราคาต่อกำไรต่อหุ้น พูดง่ายๆคือเอาราคามาตั้งแล้วก็หารด้วยกำไรต่อหุ้นนะคะ หรือถ้าพูดให้ง่ายกว่านั้นเลยนะคะ เขาจะใช้การเปรียบเทียบแบบนี้ค่ะ บอกว่าคุณจะต้องใช้เวลากี่ปีนะ ในการถือหุ้นเนี้ยถึงจะคืนทุน เช่นสมมติ สิบ เท่านะคะ ก็แปลว่าคุณใช้เวลา สิบ ปีในการซื้อหุ้นตัวเนี้ยเพื่อให้ได้คืนทุนกลับมาที่ตัวเราเองนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าจริงๆ พี อี เนี่ยมีสองส่วนเนาะ ส่วนบนคือราคา ส่วนล่างคือกำไรต่อหุ้นหรือตัว earning ดังนั้นเนี่ยจริงๆ ถ้าจะเทียบว่าราคาถูกแพงจากการวัดจาก พี อี โดยดูตัวเลขสุทธิอัตราส่วนอย่างเดียวอาจจะไม่ถูกต้องนัก เพราะว่าถ้าคุณดูหุ้นสองตัวนะคะ ตัวหนึ่ง พี อี สิบ เท่า อีกตัวหนึ่ง พี อี สามสิบ เท่า และเราจะบอกว่า พี อี สามสิบ แพงกว่า พี อี สิบ เท่า แล้วต้องใช้เวลา สามสิบ ปีกว่าหุ้นตัวนั้นจะคืนทุน พูดแบบนี้ไม่ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรคะ เพราะจริงๆแล้ว สอง ส่วนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ทั้งราคาและกำไรเปรียบเทียบแบบนี้ค่ะ สมมติหุ้นตัวที่ พี อี สามสิบ เท่าเนี่ย วันนี้ราคามันสูง กำไรอยู่ระดับหนึ่งนะคะ เช่นสมมติเอาพูดง่ายๆเลยนะ สามสิบ ต่อหนึ่ง แต่ถ้าในอนาคตนะคะ ตัวกำไรของเขาตัว earning ตัวหารมันเพิ่มขึ้นล่ะ แปลว่าธุรกิจของเขามีโอกาสเติบโตสูงจาก หนึ่ง เป็น ห้า จาก ห้า เป็น สิบ แปลว่าถ้าราคายังไม่ขยับไปไหน นั่นหมายความว่าอนาคตเนี่ย พี อี ของหุ้นตัวนี้มันจะต่ำลง เพราะว่ากำไรมันเติบโตขึ้นอย่างมาก ดังนั้นเนี่ยนะคะ ในหนึ่งของหุ้นโกรทหรือหุ้นเติบโตเนี่ยเขาก็เลยมองว่าตัว พี อี เนี่ยเขายอมจ่ายแพงหน่อย ก็คืออาจจะสมมติ สามสิบ เท่านะคะ แต่อนาคตถ้าตัว E ตัวกำไรมันสูงขึ้นมานะคะ เช่นสูงเป็น สิบ เท่า พี อี ตัวนี้จะกลายเป็น สาม เท่าทันที ตัดภาพกลับมาหุ้นที่ พี อี สิบ เท่าจำได้ไหมคะ ก็จะแปลว่าหุ้นโกรทอาจจะกลายเป็นหุ้นที่ถูกเมื่อเทียบกับหุ้นที่ พี อี ต่ำกว่าในอนาคตก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราต้องเข้าใจธุรกิจ เราต้องเข้าใจวิธีการทำเงินของเขา เข้าใจวิธีการทำกำไรของเขาถึงจะสามารถเห็นภาพแบบนี้ออกมาได้ แต่ก็ใช่ว่าหุ้นแพงจะดีเสมอไป เช่นเดียวกันไม่ใช่หุ้นถูกจะดีเสมอไป ต้องดูหลายอย่างประกอบกันด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าตัวเราเองเนาะเป็นมนุษย์เงินเดือนที่อาจจะไม่ได้มีเวลาศึกษาข้อมูลมากนักนะคะ เป็น New Gen Investor ที่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของการคำนวณ ratio หรืออัตราส่วนทางการเงินควรทำอย่างไร มีทางลัดมาให้ค่ะ ทางลัดที่ว่าก็คือเราก็ไปดูคนที่เขาเนี่ยเก่งอยู่แล้ว เขาทำงานในแวดวงการเงินอยู่แล้ว ก็คือบรรดานักวิเคราะห์หลักทรัพย์นะคะ ที่เขาวิเคราะห์มาให้แล้ว คำนวณมาให้แล้ว แล้วเขาก็บอกแล้วว่าราคาไหนถึงจะเหมาะสมนะคะ พาไปดูสองส่วนละกัน ส่วนของหุ้นไทยกับหุ้นนอกนะคะ หุ้นไทยก่อน หุ้นไทยถ้าพูดถึงหุ้นที่มี Market Cap มากที่สุดในตลาดก็คือปตท.นะคะ อย่างเช่นถ้าเราเข้าไปเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ตเทรด ดอท คอม แล้วเราก็ไป search นะคะ ปตท.เนี่ย แล้วเราก็ไปกดความคิดเห็นของนักวิเคราะห์นะคะ สิ่งที่จะเห็นคืออะไร สิ่งที่จะเห็นก็คือเราจะเห็นราคาเป้าหมายของปีค่ะ อย่างเช่นที่เห็นอยู่หน้าจอนี้นะคะ ก็จะมีราคาสูงสุดราคาเฉลี่ยแล้วก็ราคาต่ำสุดนะคะ จะเห็นเลยว่าราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์ที่แต่ละเจ้าเนี่ยคำนวณมา สิบห้า เจ้าแล้วก็มาเฉลี่ยให้ แต่ว่าอาจจะสูงสุดนะคะ บางเจ้าให้ไว้ สี่สิบห้า บาทด้วยซ้ำอ่ะ บางเจ้าบอกว่าอาจจะลงไป ยี่สิบเก้า บาทนะ ทีเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับเราว่าจะนำราคาเหล่านี้ไปทำการบ้านต่ออย่างไร อันนี้คือหุ้นไทยนะคะ ตัวอื่นก็ไป search ได้ใน เซ็ตเทรด ดอท คอม เว็บไซต์ของทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแต่ถ้าเป็นหุ้นนอกล่ะ มีวิธีไหม มีวิธีเช่นกันนะคะ ถ้าเป็นเว็บไซต์ที่ใช้ได้ฟรีนะคะ แล้วก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเนี่ยก็คือ investing dot com ค่ะ เราเลือกหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในตลาดสหรัฐอเมริกา เรียกได้ว่าตลาดโลกเลยก็ได้เนี่ยนะคะ ก็คือ Microsoft นะคะ มายกตัวอย่างให้เห็น อย่างกราฟเนี่ยนะคะ ที่ investing dot com เนี่ย Microsoft ก็มีคนให้ราคาเป้าหมายไว้ กราฟคล้ายๆกันเลยนะคะ คือสูงสุดนะคะ เฉลี่ย แล้วก็ต่ำสุด ซึ่งแต่ละเจ้าก็จะให้ราคาไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะคะว่าเราจะนำราคาเหล่านี้ไปทำการบ้านต่ออย่างไร รวมถึงยังมีภาพของตัว bullish นะคะ ก็คือแนะนำให้ซื้อกับ bearish คือแนะนำให้ขายมาเป็นส่วนประกอบช่วยเราให้ตัดสินใจได้ในช่วงด้านล่างด้วยนะคะ ก็ไปทำการบ้านกันดูได้เช่นกันนะคะ จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor